เรามาดูระบบนะครับว่าในส่วนของ เอส พี ดี ทำงานยังไง ในทุกครั้งที่ทำการสอนอบรมนะครับ ผมจะคุยถึงตลอดเรื่องของตัวป้องกันนะครับ เอส พี ดี หรือว่า Surge Protector Device ตัว เอส พี ดี ทำหน้าที่คือการป้องกันไฟกระโชกนะครับในระบบไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ เอ ซี นะครับ ตัวนี้เป็นฝั่งของ เอ ซี ตัวนี้คือฝั่งของ ดี ซี นะครับ ระบบที่เราติดตั้งนะครับ สมมุติว่านะครับมีมีการติดตั้งงานไซส์ใหญ่นะครับ สองแสน สามแสน นะครับถึงระดับหลักล้านนะครับ แล้ว เอส พี ดี กับค่า ground ไม่ได้นะครับ ก็จะมีปัญหาทั้งทั้งระบบนะครับทำให้ความเสียหายแก่กับอินเวอร์เตอร์ที่มีได้ อย่างตัวนี้ครับค่าค่า ground ได้มาตรฐานนั่นหมายถึงว่า เอส พี ดี ยอมสละตัวตัวเองก่อนนะครับ ตัวนี้พังอยู่ที่ แอล หนึ่ง นะครับนั่นหมายถึงว่าไฟมีการกระโชกจาก เอ ซี เนี่ยในฝั่งของ แอล หนึ่ง เห็นไหมครับช็อตลง ground เลยนะครับนี่ระบบใช้งานได้นะครับสำคัญครับระบบความต้านทานของสาย ground นะครับ แล้วก็มาตรฐานทำงานให้ได้มาตรฐานครับ แล้วจะทำให้งานออกมาดีนะครับ แล้วก็มีคุณภาพ เดี๋ยวค่อยพบกันในคลิปใหม่ครับ